และเมื่อเฉินหลงไปเริ่มถ่ายทำไอ้มังกรมัดสิงโตให้คู่แข่ง เหตุการณ์ประหลาดสุดระทึกก็เริ่มขึ้น ทั้งเกิดเหตุวางเพลิงหน้าสตูดิโอ ผู้บริหาร Golden Harvest พบหัวสุนัขที่ถูกตัดวางอยู่ในรถ และที่พีคที่สุดก็คือ สมาชิกซันยีอัน สาม คนบุกมาหาเฉินหลง พาเข้าไปที่ออฟฟิศของหลอเว่ยหลอเว่ยยื่นสัญญาเก่าให้เฉินหลงและบอกให้กรอกตัวเลขค่าจ้างที่ต้องการได้เลยหลอเว่ยขู่ว่าเขาอาจจะควบคุมเพื่อนร่วมงานไม่ได้ ถ้าเฉินหลงไม่ทำตามสัญญาเฉินหลงเอาตัวรอดมาจากห้องนั้นได้ก่อนตัดสินใจหนีตาย บินลัดฟ้าไปอเมริกากับผู้จัดการส่วนตัววิลลี่แชนทันที แต่ดูเหมือนว่าการต้อนรับจะรออยู่ที่นั่นค่ะเฉินหลงเล่าว่าเขาถูกลอบยิงแทบจะทันทีที่ลงเครื่อง โชคดีที่รอดมาได้อย่างหวุดหวิด ผู้จัดการส่วนตัวของเขาต้องทำบางอย่าง เพื่อหยุดเรื่องนี้ให้ได้ค่ะ เขาแอบติดต่อขอความช่วยเหลือจากจิมมี่หวังหยี่ นักแสดงรุ่นใหญ่ผู้มากบารมี และมีสายสัมพันธ์ลึกซึ้งกับแก๊งทรงอิทธิพลอย่างใบสหพันธ์ไทรแอดในไต้หวัน หวังอี้จัดการประชุมไกล่เกลี่ยสุดเครียด และข้อสรุปคือเฉินหลงต้องถ่ายหนังทั้งสองเรื่องของสองค่ายให้เสร็จ และเรมอนโจเห็น Golden Harvest ต้องจ่ายค่าฉีกสัญญา สิบ ล้านดอลลาร์ฮ่องกงให้กับหลอเว่ย แล้วเฉินหลงก็กลับมาฮ่องกงได้ค่ะ แต่เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้น ตลอดช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง การคุกคามยังดำเนินต่อ พวกแก๊งมาเฟียเข้ามาเก็บค่าคุ้มครองและข่มขู่ดาราของเฉินหลงไปเล่นหนังของพวกเขาไม่เว้นแต่ละวัน เฉินหลงต้องกลายเป็นลูกพี่ใหญ่ เขาเคยเล่าว่าในทุกๆวัน เขาต้องมีปืนไปด้วยไม่ว่าจะไปไหน มีครั้งหนึ่งที่เขาถูกสมาชิกแก๊งกว่า ยี่สิบ คน พร้อมมีดครบมือรุมล้อมอยู่ในร้านอาหารเฉินหลงเล่าว่าเขาต้องชักปืนออกมาสองกระบอกและโชว์ลูกระเบิดอีก หกเจ็ด ลูกให้พวกมันเห็น ถึงได้ยอมลาถอยไป และคำพูดทิ้งท้ายที่สะท้อนความอันตรายในยุคนั้นคือ คุณรู้ไหมหลิวเต๋อหัวเองยังเคยถูกปืนจ่อหัวมาแล้ว นี่แหละค่ะคือชีวิตจริงที่ยิ่งกว่าหนังของเฉินหลง